ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมของทัพไทยกันเนาะในวันนี้ทัพไทยจะพาทุกคนมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Flood Escape 2 กันเนาะในแบบนี้ทัพไทยก็อัดไปหลายรอบแล้วซึ่งในแบบนี้เขาจะให้เราเนี่ยหนีน้ำท่วมที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยตกลงไปในน้ำหรือว่าหนีไม่ทันเนี่ยก็จะตายเนาะเพราะฉะนั้นคือทุกด่านแต่ละด่านที่เราจะเล่นก็จะมีทางออกอยู่เพียงแค่ทางเดียวนั้นเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องวิ่งฝ่าอุปสรรคลุยน้ำลุยปลากัวอะไรอย่างนี้ไปเนาะเพื่อไปถึงจุดหมายจุดลี้ภัยเพื่อจะหนีน้ำท่วมของเราโอเค ปิดเสียงแป๊บแม่งดังชิบหายเลย ได้เวลาหมดแล้วทุกคนเกมมันจะเริ่มในไม่ช้านี้ไฟขอเลือกเป็นวายสวรรค์แล้วกันเนาะ โอเคมาดูกันว่าตะไคร่เนี่ยสามารถจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่าหรือว่าจะลอยตรงเต็งไตน้ำเหมือนมูลหมาเนาะโอเค มาด่านกำลังจะเริ่มในไม่ช้านี้โอเค ด่านแรกกันแล้วต้องโขนสลิงตรงนี้ไป โอเคไปตะไคร่ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะถ้าเกิดว่าตะไคร่เนี่ยเล่นได้แย่มากๆเพราะว่าเกมนี้ตะไคร่ไม่ค่อยเก่งอะไร ตายกับกูตาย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 เล่นแบบนี้ตะไคร่ตายแน่นอน เอ้า อะไรเนี่ย โอ้โหเหลือ3โอเคทุกคนมาตะไคร่เล่นได้แย่ บอกตามตรงฉันเล่นได้แย่มาก อย่าโทษตะไคร่นะถ้าเกิดว่าตะไคร่เล่นได้แย่
มันก็ต้องทำงานทำการกันบ้าง
โอเคมา เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครวิ่งไม่ทันตรงนี้นะอาจจะโดนประตูปิดก็ได้นะโอเคแล้วก็จะโดนทิ้งแล้วก็ตายจมกองเลือดลาวาไปเลย แมปปากัวไผ่อาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเพราะว่าไผ่เป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นแบบแนวนี้อะไร แต่ว่าก็จะพยายามเล่นแล้วกันเพราะว่าอะไรแนวนี้ไม่ค่อยเห็นคนไทยเล่นกันส่วนใหญ่คนไทยก็เล่นแต่อนิเมะเนาะแล้วไผ่ก็จะมาเล่นแบบแนวปากัวบ้าง มาเพื่อให้มัน balance กันโอเคมาตอนนี้ไปโทษทั้งที่ไฟไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยจ้าตานี้โอเคมารอเพื่อนให้ทุกคนมากันก่อน ได้เวลาเลือกแบบกันแล้วต่อไปขอเลือกเป็นหนังฟอร์เรนแล้วกัน คนส่วนใหญ่เลือกเป็นลาวาทาวเวอร์เนาะโอเคฟอร์เรนกลายเป็น3แล้วโอเคกลายเป็น4มาฟอร์เรนชนะแน่นอน ฟอร์เรนก็จะถือได้ว่าเป็นด่าน hard โอเคมาตรงนี้ต้องโหนสลิงยาวๆเลยในชีวิตจริงมือไหมนะรูดยาวขนาดนี้ <laughs> มีคนตุยตั้งแต่ โหนสลิงได้ไม่ถึง5วินาทีแรก อย่าแย่ง อย่าคิดจะแย่ง เราก็ต้องกดปุ่มเพื่อเปิดเส้นทางไว้เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ไปกดเลยเนี่ยเส้นทางก็จะไม่เปิดแล้วเราก็จะไปต่อไม่ได้แล้วเราก็รอความตายตรงนั้นแหละ <laughs> มีคนตกลิงเบี้ยวไปนิดนึงนะจ๊ะ
โอเคมาตรงนี้รอคนไปกดปุ่มเดี๋ยวมันก็จะมีแผ่นขึ้นมา แล้วกูก็ตาย เวละ
ทุกคนต้องไปเปลี่ยนใหม่ละถ้าไปจะขอปิดผู้เล่นไปออกแล้วกันนะเพราะถ้าไปรู้สึกว่าผู้เล่นเนี่ยมันบังทางอภัยด้วยต่อไปก็จะได้เล่นง่ายๆขึ้นเนาะ โอ้โหด่านนี้เป็นด่านที่อภัย ไม่เคยผ่านสักรอบทีอะด่านนี้ รู้แค่ว่าต้องไปกดปุ่มเดี๋ยวนะถ้าไป สาวว่าฉันปิดเพลงไปแล้วนะ ทำไมมันยังดังอยู่วะ
โอเคไปกดปุ่มไป ไปเพื่อนไป
ข้อเสียของการที่เราปิดเพื่อนก็คือเราจะไม่รู้ว่าเพื่อนไปทางไหนแล้วแบบบางทีเราก็หลงอ่ะอย่างที่น้าไผ่เป็นคนที่ชอบลืมทาง แต่ไม่เป็นไรถ้าไปเปิดแค่ฟ้า ถ้าไปเปิดเป็นฟ้าถ้าไปอยู่ใกล้ๆถ้าไปก็ มันก็จะ ปิดกั้นให้ โอเคเกือบตาย มาเราก็ต้องไปเสียสละบ้างไอ้ตรงนั้นนี่รู้สึกก็ไม่ค่อยมีใครไปเสียสละอะไรนะเพราะแบบอาจจะกลัวละมั้ง เพราะตรงนั้นนี่มันเสียสละยากนะ เพราะว่าคนที่จะไปนั้นได้มันต้องไว
อันนี้เรา
โอเคไปเหลือผู้รอดชีวิตอีก5คนเนาะโอเคถ้าไฟน่าจะพอรอดอยู่มั้งตานี้โอเค อ๋อมีคนไปกดแล้วขอบคุณมาก วิทีมเวิร์กอันเนี้ยรอบนี้ ถ้าไฟไม่เคยผ่านด่านนี้ถ้าไฟไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเล่นยังไง รอด้วยเพื่อนฉันยังไม่รู้เลยว่าต้องเล่นยังไง เล่นยังไงวะเนี่ย เฮ้ยใกล้ถึงจุดหมายแล้วโอเคมารอด เฮ้ย รอบแรกนะที่ไปรอด ต่อไปเป็น Sedimentary Temple นะโอเค โอเคมาแต่บอกให้จะวิ่งไปกดปุ่มตรงนั้น มาเราก็ต้องทำตัวให้มันเป็นมีประโยชน์บ้างไม่ใช่แบบทำตัวเป็นตัวถ่วงนะใครตายไปไม่รู้กี่คนเมื่อกี้ ตรงนี้มีคนไปกดปุ่มนะเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีคนสละไปเองเดี๋ยวไปขออนุญาต hack map ถ้าไปชอบ hack map เดี๋ยวเราไปจะรอกดปุ่มตรงนี้ คือวิธีการ hack map ก็คือเราต้องยืนสิงกำแพงเนาะยืนสิงกำแพงแล้วก็ knock back ด้วย shift lock เฮ้ยมีคน boost ก็จะเจอด่านยากขึ้น มาก็จะได้แบบเจอด่านมันๆขึ้นมาหน่อยเนาะเป็นด่านพวกอันสั้นอะไรเนี่ยแต่ว่า crazy นี่ก็อย่าหวังว่าจะผ่านอะแม่งใครผ่านนี่ก็พระเจ้า ตรงนี้ใครจะไปกดปุ่ม เดี๋ยวตั้งห้าเราไปก็ต้องเป็นคนที่ต้องเสียสละอย่างแน่นอนไม่ ตายกันแล้ว แม่ไอเบคอน แต่งตัวดูโหดนะแต่แม่งอ้าวตายเบคอนเธอต้องไปแล้วแหละ สาวว่ายตรงนี้ฉันก็ผ่านประจำทำไมฉันตายวะรอบที่แล้วเอ้ยทำไมเมื่อกี้ฉันตายวะ อย่างที่ไฟพูดไปอ่ะต้องขออภัยนะถ้าเกิดว่าไฟเล่นได้แย่มาก อ่ะต่อ มาต่อไปเลือกด่านละ โอ้ยทำไมฉันเล่นไม่ช่ำเหมือน EP ก่อนๆเลยวะ เอ้า อะไรวะเนี่ย อะไรของกูวะ เฮ้ย ทำใจกันทุกคน เวลาไปหัวร้อนก็จะเป็นแบบนี้แหละ เอ้า ไม่มีใครไปกดเหรอ ทำไมมันยิ่งทุเรศขึ้นไปเรื่อยๆวะ แต่ก่อนไม่ยังทีมเวิร์กกันเลยตอนนี้แม่งทุเรศชิบหายเลย ตรงนี้ต้องรูดเสาไปแล้วก็มีคนตกไปแล้วหนึ่ง ด่านนี้ก็จะเป็นด่าน hard ที่ง่ายอยู่นะสำหรับใครนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นด่าน hard ที่ ง่ายที่สุดแล้วมั้ง มีคนตกไปอีกแล้ว โอเค แล้วไปกดไป3อันรวดแล้วนะ แล้วเดี๋ยวอันต่อไปแล้วก็คงต้องเป็นกลขดอีกทีหนึ่ง
ตรงนี้เป็นน้ำแดงนะน้ำแดงนี่โดนเดี๋ยวก็ตาย อ่ะกล่อง
โอเค รอบนี้ไปรอด เจอด่าน hard เนี่ยรอบนี้ รู้สึกว่าเราจะเจอด่าน hard เนาะตั้งแต่ EP แรกๆแล้ว มีใครเบื่อกันบ้างไหมเนี่ย อันสั้นนี่ไม่ค่อยเจอกันเลย อันนี้กระโดดแมงกะพรุน ตรงนี้ขอไม่เสียสละแล้วกันเพราะว่า <laughs> ไม่กล้าไป นี่แต่ว่าคนที่ของเราไปเสมอ
เดี๋ยวให้เรากดตรงนี้แล้วกัน รอแล้วมันก็จะมีดีเลยบ้าง
แต่ว่าเกมมันก็จงใจมาทำให้มัน delay อยู่แล้วอะ มาตรงนี้ต้องกด3คนเลย มาถ้าไปจะเป็นคนแรก โอ้ยมันมีการแหลกด้วยอะ การที่เราปิดผู้เล่นนี่มันดีอย่างหนึ่งนะ คือเราจะได้แบบไม่ต้องมีใครมาบังทางเราอยู่ แต่บางทีมันก็มีข้อเสียถ้าเกิดว่าเราแบบจำทางไม่ได้ เราก็จะไม่เห็นเพื่อน เราก็ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหน โอเคมา โอ้ยติดไอ้นี่แล้ว แม่งเกลียดขอบ
เดี๋ยวสลับกันตรงนี้
ทำตัวให้มีคุณค่า เพื่อนตกไปแล้ว นี่อภัยนำอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคมาพี่เพื่อนอยู่ด้านหน้า มีคนบูส บูสจะไปเจออันด่านสั้นหรือเปล่าหรือว่าจะเจอด่าน hard เหมือนเดิม โอเค ไปเพื่อน เหลือกันอยู่4คน 4หรือ2เนี่ย เห็นอยู่กัน2คน โอเค ตานี้ไปรอด เพื่อนกำลังจะมาไม่ช้า เพื่อนไปเกาะบนไดตรงนั้นทำไม เร็ว เอามีคนตกไปแล้ว1คน <laughs> เขาบูสนะแต่ว่าก็เจอด่านเดิมๆอ่ะ เอ้ยถ้าไปจะเปิดแถบรายชื่อไหมวะ มันก็ต้องเบลอกันบ้างอะเนาะบางคนก็อาจจะอาย แต่ไม่เป็นไรที่ชัวร์มันคือ display name เนาะมันไม่ได้เป็นชื่อจริงหรอกโอ้ย เพื่อนอ๋อไม่มีใครไปกดที่ชิบหายอะไรกู พาเพื่อนตายอีกแล้ว อ้าอีกแล้ว โอ้ยกูอายคนเนี่ยกูอายคนมากเลยตอนนี้ เอาตรงนี้ก็ไม่มีใครไปกดอีกโอเคมา ชิบหายอะไรกู เฮ้ยเดี๋ยวจะพลิกเกมได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่ตะกี้ถ้าไฟพลาดเหรอทุกคน เพื่อนมันก็แบบ ไม่ไปไงเอา <laughs> ไอ้นี่มันลืมไอ้นั้นแทง มันยังมีโอกาสชนะอยู่นะ แต่ว่าทุกคนคือต้องแบบ รู้หน้าที่ของตัวเองอะ เอาตรงนี้ไปโอ้ยอย่าติด ไม่ทันแน่เลยเอามีคนไปแล้วหนึ่งคน ไป ไปเร็ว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 ตายแล้วไปไกลตายแล้ว โอเคมาไปรอดแต่คนนั้นอะ <laughs> ไม่ โอ้โหเพื่อนขอบคุณในความเสียสละของเธอนะ เดี๋ยวพอจะเล่นเกมที่เป็นเกมสุดท้ายแล้วเจอด่านวัสวรรณาด่านเดิม รู้สึกว่ารอบนี้เราเจอด่าน hard เนาะไม่ได้เจอพวกด่านอันสั้นหรือว่าแม้แต่ normal เลย มาขอแก้มือตานี้ ต้องทำให้ดีที่สุด เอ้ยอย่ามันดูมันพยายามทำฉันขายหน้า ใครได้ไปกดหน่อย ต้องทำตัวให้มีประโยชน์ตานี้ รอบที่แล้วนี่คือแบบแม่งพาแบบ เกมพลิกเลยอะ มาจนต้องไปกด เราต้องเสียสละ ใครก็ได้สักคนหนึ่งไอเบคอนเอพิกนี่มันทำหาอะไรบ้างเนี่ย เหลือกันไม่เยอะแล้ว มีคนบูส ตอนนี้ว่าเราไปไอ้นั้นเนี่ยนะ ตอนนี้ว่าเราไปกำลังจะไปแล้ว โอ้ย อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ไปก็คงเพียงเท่านี้นะใครชื่นชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กับกดติดตามไปนะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละไปละบ๊ายบายแม่งโอ้โห ที่รีบแบบนี้เนี่ยเกเรค่ะไปละบ๊ายบาย
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.